บ่รู้โตในบ่ลาบ่สงสารในบ่อุ่นแก้วไผ่ทุนเพชรคาลานสงสารอายเนี่ยเปียงคำเอ้ย
บ่
บ่เลยตนติลาเที่ยวไปเที่ยวมาบ่มาฮอแล้วมันก็สวยอยู่แต่นาง
อีนางหันหน้ามาทั้งพี่อย่าไปสนใจเขา
คนสมัยหรือว่าเตียงสิว่ายังข้อนำ
บ่ย่านข้อเข็ด
มากล่าวคำหลุดยืนซึมอายตื่มสวงจนข้าแขน คิดขึ้นมาพ่อพ่อพ่ออยากแขนคออายไว้ปลายพ่อยลมเป่าเบิ่งเด้ ย้อนหลงมักลูกสาวเขาหลงมัวเมาแต่มักน้องลงลีนดอกปินเวนเด้อ ผู้ฟังเอ๋ยว่าแม่นผมนี่ทะเลนแกงกายทำไล่สาวหักแพงเขาก็เลยสูนหน่วยพิทุนอันเลอลำ หรือใส่แนนมาน้ำเกี้ยวหนทางเที่ยวความหักอายสังคอย เยียง โอ้ยปองตกคุมตกเตียงตำสะดุดสุดลมอายควมหัวไปทั่วทาง ขั้นสิเปรียบคือลูกไส้ก็กินตั้งแต่กลางเนื้ออ่อนๆบ่เคยมี ไม่เห็นสาวคนดีเขาว่าเฮาเป็นคนเก มารู้ตนโตเดหักภาพเพ พาย ติดลม เหลือแห้งลูกซ้ายไข่เบนหัวสู่สายลม ตกลงจมอยู่เครื่องแจง เหลือแห้งอายกูท้องนั้น คนงามปีนี้เอ่ย บ่ได้ก็บอกประทิตเมื่อบ้าน
อย่าเฝ้าถอดองเอ้ย อันข่อยนี่หยอกเจ้าเล่นร้องใจเจ้าเบิง ว่ามันสิเย็นจังน้ำหรือสิฮ้อนจังไฟถอดองเอ้ย
หาทางใส่ให้มาหลอกกูให้ยังท่านน่ะ
เนาะพี่น้องบ่เชื่อใจง่ายๆแล้วแนวว่ากำฝ่ายพี่หากเป็นฝ่ายคนยิ่งขอยย่านผู้ชายบ่จริงใจย่านเพิ่นมาลวงลอ
โอ้ยคันบ่มักผู้ใดสิเที่ยวไปเที่ยวมาให้มันเมื่อยแข้งเมื่อยขาหน่อยพอเอ้ย
ย่านเพิ่นสอพ่อเว้าเอาคำหวานมาเว้าอ้อยย่านเพิ่นได้แดกแล้วมีมาบัดขี้หนีเนาะแม่เนาะ
สำบายใจโลดข้าไม่ได้กับเจ้าทางสิเป็นแม่ห่างแม่นฝันพ่อกับบ่มีบ่ทิมบ่ป๋าบ่ละบ่ไล่หรอกนางเอ้ย
คันหักอีหลีแท้ๆนี่เจ้าอย่าอยู่ไปดน
เสียจังได
ไปหาคนมาสู่ขอแต่งพนังไปนอนซ้อน
เสียวจักจีบ
รวยบ่ล่ะเจ้านี่
เอาเพียงถามหาตั้งแต่ความรวยแท้
มันจังบ่เป็นหนี้คนนี่ล่ะ
มีจนนั้นบ่ต้องเกี่ยวถามถึง
เออ
คอยจิตใจเฮากอมกันเอาไว้
เออ
แม่นสิใสคือแก้วมณีนินอลำคาบ่ถือวาสนาข่อยก็บ่ได้ยาจาบ่เถิดพอคุณ
ไม่
อาจังสีซะ
เอาจังได
ต่างคนต่างมาคักกันเงินเจ้าแต่งเจ้าหาได้จังแทนสักอย่าง
ไว้ เฮ็ดจังสันบ่ได้มันบ่คูณบ่คำบ่